สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะ เมื่อวานลองทำโมเดลใหม่ เกี่ยวกับกระถาง อันนี้ก็เอาปูนยัดเข้าไปในลูกโป่งนะ ทำให้มันยานๆก่อน ก็บางๆนิดนึงนะ คิดว่าน่าจะสวยอ่ะ เดี๋ยวลองตัดพร้อมกันเลยจะดูนะมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ ขอพอสไว้แป๊บนึง ปรากฏว่าเละเป็นโจ๊กครับ นี่ แต่เนื้อมันสวยมากเลยนะ ก็พอมีไอเดียอยู่ เดี๋ยวเอาใหม่ ก็ทำซะก่อนเนาะ จากนั้นก็ค่อยเติมเข้าไปอีก ทีละชั้น ทีละชั้นแบบใจเย็น ทำหลายวัน ก็สวยนะ ผมว่ามันสวยดี พอมีไอเดียละ ส่วนอันนี้ก็เป็นกระถางเหมือนกัน เจาะรู นี่ อันนี้เป็นกระถางที่ทำจาก เอ่อ กระสอบป่าน ก็แข็งแรงนะครับ จะเอาไว้ปลูกต้น บานไม่รู้โรยหรือเปล่า ที่มันมีสีๆเยอะๆ คิดไม่ออก เพื่อนบอกว่าบานไม่รู้โรยมั้ง น่าจะใช่นะ ตรงนู้นก็อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ตรงกลางนี่เราไม่พ่นสี เพราะว่าเราจะเอาดินใส่กับต้นไม้ ให้มันขึ้นมาสวยๆ เออ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ